สวัสดีครับช่องบินตามสายลมนะครับ วันนี้จะพา มาทำการ balance แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ครับตอนนี้ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ ตอนนี้ครับจะ balance เป็นสี่เซลล์ครับผม จะ balance เป็นสี่เซลล์ เดี๋ยว อันนี้สั่งมาครับเพิ่งสั่งมาเนาะเพิ่งได้ของ ของเพิ่งมาถึงครับ เดี๋ยวจะทำการถอดมาวัด โวลต์แบตก่อนว่าแต่ละก้อนมีโวลต์เท่ากันไหมครับ แต่ผมไม่มีเครื่องวัดแอมป์เนาะก็เลย ไม่ได้ ไม่มีเครื่องวัดแอมป์ว่าแอมป์มันตรงหรือเปล่า กับที่เขาแจ้งมา สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เดี๋ยวมา ทำการแกะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้เป็นสาย balance ครับ สาย balance สี่ สี่ ซี เอส เนาะก็คือสี่เซลล์ครับผมแล้วก็จะเป็นสายขั้วบวกขั้วลบ เป็นปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบ เนาะปลั๊กหกสิบ ก็จะทำการวัดด้วย มิเตอร์ครับวัด ว่า โวลต์ตรงหรือเปล่า ตรงนี้ สามจุดสี่ ครับก้อนนี้ถือว่าผ่านครับ ก้อนนี้ สามจุดสี่ สามจุดสี่ อีกก้อนหนึ่ง สามจุดสี่ โวลต์ท่านตรงนะครับ สามจุดสี่ เดี๋ยว เดี๋ยว จะทำการ ขูดนะครับขูดหน้าหน้าฐานเนาะ ขูดแล้วก็ บัดกรีครับบัดกรี บัดกรีเพื่อตะกั่วเพื่อเชื่อมสายเนาะ บัดกรีทั้งสี่จุดเลย ซ้ายขวา เดี๋ยวมาทำการ ขูด ขูดหน้าฐานครับเพื่อจะทำการให้มันบัดกรีง่ายๆเนาะ เวลาตะกั่วมันจะได้เชื่อมติดง่ายครับถ้าเราไม่ขูดมันก็จะไม่ติดเนาะ ผมจะขูดแบบนี้ทั้งสี่ก้อนครับ พอขูด เสร็จหมดแล้วนะครับผมจะทำการเติมตะกั่ว ทั้ง หัวท้ายทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ทำการเติมตะกั่วเข้าไปเนาะเพื่อจะเชื่อมสายครับ เดี๋ยวมาเติมตะกั่วกันครับ พอเราเชื่อม ตะกั่ว ได้แบบนี้แล้วนะครับ หัวท้ายเนาะ เดี๋ยวจะทำการ ปืนกาวยิงเนาะให้มันติดกันครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ทีนี้ผมได้ทำการแพ็ค ให้มันติดกันเรียบร้อยนะด้วยปืนกาวเนาะยิงติดกันครับสลับหัวท้ายครับ ก็จะเป็นขั้วบวก ขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็ขั้วบวกขั้วลบครับจะเป็นลักษณะนี้เนาะ สลับกันอย่างนี้ นี่ครับ แล้วจะทำการ หาสายไฟมาเชื่อมกันครับก็คือ ขั้วบวกต่อขั้วลบ ขั้วบวกต่อขั้วลบสองเส้นครับ ฝั่งท้ายเนาะส่วนฝั่งบนก็จะเป็น ขั้วบวก ต่อต่อขั้วลบอีกสองเส้นอีกเส้นหนึ่งครับก็จะเป็นตรงนี้แล้วก็จะออก จะเป็นลักษณะนี้ครับแล้วก็จะออกไฟ หัวท้ายเนาะจะออกอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสายเชื่อมกันติดครับ เดี๋ยวมาทำให้ดูดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพเนาะโอเคครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านไฟออก ไฟออกแล้วก็จะมี ทำการ ต่อตรงนี้ คู่กันแล้วก็มาไฟออก แล้วส่วนตรงนี้ตรงกลางก็จะเป็น ก็จะเป็นสาย balance เนาะ ก็จะเชื่อมตะกั่วติดไว้ จุด balance ทีนี้สาย balance ตัวนี้ ก็จะเริ่มจากตัวไฟขั้วบวกเนาะขั้วบวกก็จะอยู่ตรงขั้วบวกครับ แล้วก็สายเส้นสุดท้ายก็จะอยู่ตรงขั้วลบเนาะ สายขั้วสุดท้ายอยู่ตรงขั้วลบ แล้วสายที่สอง สายที่สองก็จะลง เอาง่ายๆมันจะเรียงกันตรงนี้มันจะมีอยู่ห้าเส้นครับ เริ่มจากสายที่หนึ่งก็คือสายแดงเนาะเรียงมาสอง สาม สี่ ห้า อ่าสายที่หนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ ครับ นี่โฟกัสไปสายที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้สายที่สองก็จะอยู่ตรงนี้ สายที่สองทันไหมครับพลิกกลับมาก็อยู่ตรงนี้สายที่สามก็จะอยู่ตรงนี้ สาย balance เนาะ สายที่สี่ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ สายที่ห้าก็จะอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวมาทำการบัดกรีกันครับ ครับผมก็เชื่อมสายเตอร์เซลเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าสายไหนอยู่ตรงไหนเนาะ มันจะมีห้าสายเนาะที่ผมแจ้งไปตั้งแต่ต้นเนาะก็จะมีสายบวก เริ่มเริ่มตั้งต้นตั้งแต่สายบวกเนาะ สายบวกก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วสายสุดท้ายก็จะอยู่ตรงนี้ครับมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเนาะสองตัวนี้มันจะอยู่สายบวกสายลบ พอสายที่สองก็จะลงข้างล่างครับมานี่ครับมองแนวนี้ มองแนวครับลงมานี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้เนาะปึ๊บ สายที่สองพอสายที่สามมาก็จะอยู่ตรงนี้ครับสายที่สาม สายที่สี่ก็จะลงล่างนะครับสายที่สี่ออกมาลงล่างนี้ นะครับสายที่สี่ลงล่าง สายที่ห้าก็จะอยู่ตรงนี้ครับเส้นสุดท้าย นี่ครับสาย balance เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำการห่อครับแพ็คการแพ็คห่อเนาะ ห่อให้เป็น ลักษณะแบบนี้ จะห่อแบตให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็เอาไปชาร์จนะครับ จะห่อแบตให้เป็นแบบนี้แล้วก็เอาไปชาร์จ โอเคครับผม เดี๋ยวผมห่อเสร็จแล้วก็จะมาให้ เอฟ ซี ดูทีครับ มันจะเป็นรูปร่างประมาณไหน โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการซีลแบต แพ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้ ก็ผมได้ทำการ ชาร์จ balance แบตไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ชาร์จแล้วก็ลองทดสอบ แบตไปสักหน่อยหนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูอีกทีหนึ่ง ก่อนหน้านี้ที่เสียบตัว วัดโวลต์แบตเนาะ มีอาการร้องก็คือ ตัวนี้ถ้าแบต มันต่ำกว่า สามจุด แปดห้า มันก็จะร้องเตือนเนาะ เพราะว่ามันจะไม่ให้ เราเล่นแบต ต่ำกว่า สามจุดแปดห้า ครับ มันก็จะเตือนร้องเนาะ มันจะไม่ให้เราเล่นหมด เดี๋ยวลองมาวัดค่ากันครับ ตอนนี้เนาะ ทำการเสียบเข้าไป ตัววัดเซลล์ สิบหกจุดสาม นะครับ เซลล์ที่หนึ่ง สี่จุด เซลล์ที่สอง เซลล์ที่สาม เซลล์ที่สี่ครับ มาดูใหม่ครับ สิบหกจุดสาม โวลต์ เมื่อกี้เป็นโวลต์เนาะ สิบหกจุดสาม โวลต์ ตัวนี้เป็นเซลล์ มันจะแยกเซลล์ออกมาครับ วัดเซลล์ที่สอง อ่าดู อันนี้เป็นโวลต์ครับ สิบหกจุดสอง โวลต์ เซลล์ที่หนึ่ง สี่จุดเจ็ด เซลล์ที่สอง สี่จุดห้า เซลล์ที่สาม สี่จุด ดูทันไหมครับ ผมพูดไม่ทันเนาะ ก็ดูตามนี้ครับ เซลล์แบตเนาะ สี่จุดห้า สี่จุดห้า สี่จุดเจ็ด มันจะมีสองเซลล์ สองก้อนที่เป็น สี่จุดเจ็ด แล้วอีกสองก้อนเป็น สี่จุดห้า ครับ ชี้กันขึ้นเนาะ แบตตอนนี้ มันวัดได้ สิบหกจุดสอง โวลต์เนาะ เดี๋ยวผมจะทำการ จะทำการ เอา มิเตอร์มาลองวัดดูนะครับ ว่ามัน จะขึ้นเท่าไหร่ วัดโวลต์ดูเนาะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็บัง สิบหก จุดสาม ยี่สิบเก้า ยี่สิบหกจุดยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าโวลต์เนาะ มิเตอร์วัดได้ สิบหกจุดยี่สิบเก้า โวลต์ สิบหกจุดยี่สิบเก้า โวลต์ ก็ โอเคครับ แบตตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ การ แพ็คแบต สี่ เอส เนาะ แล้วก็ชาร์จ balance ครับ ตัวนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม ก็ ไม่ยากครับ ก็มีสาย balance แล้วก็ปลั๊กเนาะมีการแพ็คแบต แบต ตัวนี้ก็จะเป็นแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์เนาะ เป็นแบต ลิเธียมไอออนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ พา แล้วผมจะชาร์จแบตตัวนี้ว่าต้องปรับค่ายังไงเวลาชาร์จเนาะ เพราะว่าปรับในเครื่องชาร์จครับ เพื่อนๆจะได้ชาร์จเป็นเนาะเพราะแบตมันจะคนละอย่างกับแบตลิโพเนาะ อันนี้มันเป็นลิเธียมไอออนครับผม ในการชาร์จ balance ลิเธียมไอออนเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากยังไงก็ฝากติดตามช่องบิน ตามสายลม ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะ ทำการชาร์จ balance ให้ดูเนาะ ว่าต้องตั้งค่าชาร์จยังไง โอเคครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม